สวัสดีครับ วันนี้บังบีกับพี่เอ็กซ์ Risara Channel จะพามาชมการแต่งรถสไตล์ของพวกเรานะครับ Civic EK นะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นสไตล์การแต่งรถของพวกเราเองนะครับไม่ได้มีการ ลอกเลียนแบบใครเอาสไตล์ของพวกเราเลยนะครับ ก็จะเป็นขาว Type R นะครับตัวนี้ ไหนพี่เอ็กซ์พาเพื่อนๆชมรอบคันกันก่อนนะครับ แต่เราก็จะมาเริ่มกันที่ด้านหน้าเลยนะครับ ด้านหน้าตัวนี้ก็จะเป็นไฟของ Type R นะครับ เฮดแดงนะครับ กระจัง Type R นะครับ ตัดหมอกเลนเหลืองนะครับแล้วก็ลิ้น EK9 นะครับ ด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับ ด้านนอก ก็จะมีกระจกชาเขียวนะครับจะเป็นหลังดำ ตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นกระจกของญี่ปุ่นเลยนะครับ นะครับแล้วก็จะมาเรื่องล้อ ล้อก็จะเป็น CE 28ขอบ16นะครับ ยางโยโก AD 08นะครับ ด้วยเบรกเบมโบครับ ตัวรถก็จะเป็นขาว Type R เลยนะครับเพื่อนๆ เบรกล้อหลังก็เหมือนกันนะครับกับล้อหน้า จะมีเสาด้วยนะครับแล้วก็จะมี ไฟหรี่ข้างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟท้ายขาวแดงนะครับเพื่อนๆ ลิ้น ตัว4ประตู RS นะครับ อันนี้จะเป็นตัดหมอกหลังนะครับ ท่อมูเก้นตรงรุ่นเลยนะครับเพื่อนๆ ด้านนอกก็จะประมาณนี้นะ ไปเดี๋ยวให้พี่เอ็กซ์พาไปดูด้านในครับผม
ครับมาดูด้านในกันเลย ด้านในเป็นไงครับ กับ
ครับพี่เอ็กซ์
การแต่งรถของเราครับผม
ด้านในตัวนี้ก็จะเป็นตัวออเทียนะครับทั้งคันเลย
ทางคันนะดูด้านหลังนะครับ
เบาะด้วยนะครับ
มาออจิ
ชุดเบาะชุดแผงข้างนะครับ พวงมาลัยก็จะเป็นนาดี้นะครับ
ตรงไรนาดี้ นี่นะครับ
ขอพับเวิร์กเบลนะครับตัวแบ็กแมนตัวนี้ ครับตัวนี้จะเป็นตัวแบ็กแมน
นะครับ ตัวนี้นะครับ
นะครับ ไมค์ก็จะเป็นไมค์ส้มนะครับ ก็จะมีดิฟฟี่นะครับ ตัว BF ไฟแดงนะครับตัวนี้ เดี๋ยวให้พี่เอ็กซ์เปิด
เดี๋ยวมาสตาร์ทให้ดูนะเดี๋ยวมาสตาร์ทเราดู
เพื่อนๆดูด้านหลังก่อน
ด้านหลังโอเค
นี่ ด้านหลังก็จะเป็นตรงรุ่นเลยนะครับออเทียน้ำเงินดำนะครับ จะประมาณนี้ครับผม ผมจะพาไปดูเครื่องครับ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับเพื่อนๆ เราเน้นขับสบายครับสไตล์เรา ของเครื่องก็จะธรรมดาครับไม่มีอะไรมากมายครับสไตล์เรา เป็นเครื่อง B20 นะครับเครื่อง 2,000 เกียร์ออโต้ครับขับสบายเพื่อนๆขับสนุก ก็ไม่มีอะไรมากครับเพื่อนๆ อ๋อเดี๋ยวมีลืมไปอย่างนะครับตัวนี้ของหายาก
นี่
rare item นิดนึงครับ
rare item นะครับของ rare item มาดูกันหน่อยคืออะไร
กระจกเลนเหลืองกระจกมองข้างเลนเหลืองครับ
เล่น นี่นะครับอันนี้การแต่งรถของสไตล์บางบีนะครับผม นี่เลย เท่ๆแบบนี้นะครับผมนี่เลยนะครับผม
ยังไง Risara Channel ก็จะ พามาชมรถสวยๆอย่างนี้อีกนะครับถ้ามี โอเคครับยังไงผมกับพี่เอ็กซ์ต้องขอจบคลิปนี้ก่อนนะครับ Risara Channel อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วยนะครับสวัสดีครับ